ใบที่ห้านะครับใบสุดท้าย ฮึบ
This is all we
สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆชาวไลน์เกมเศรษฐีที่น่ารักทุกท่านนะครับผมวันนี้ ผมจะมาเติม แพ็กเกจหนึ่ง นี่นะครับผม แพ็คสองร้อยยี่สิบห้าบาท มันจะได้ S บวกห้าใบนะครับมันมีโอกาสได้ บีโธเฟ่นกูยง และอื่นๆนะครับ <laughs> อ่ะ จัดเลย ผมจะเติม เป็นแนวทาง ให้ให้ดูนะครับผมว่ามันจะมีโอกาส ได้การ์ดอะไรมั่ง ปะไปเปิดกันอันนี้เป็น ไอ ดี อ่า ไอ ดี รองผมนะครับผม ไอ ดี ไอ ดี รองผมยังไม่มีบีโธเฟนกับกูยงเลยคือก็อยากได้อะ <laughs> แต่ไม่รู้ว่าจะเปิดได้หรือเปล่านะ อ่ะได้มาแล้วห้าใบนะ ไปเริ่มกันใบที่หนึ่ง ฮึบ อือหือลิงเจนนี่แอนด์แฟง มาใบที่สอง เอ้าการ์ดเต็ม ใบที่สอง ฮึบ เขาอาเธอร์นะครับ อ่ะใบที่สาม ฮึบ ลิงเจนนี่แอนด์แฟง มาใบที่สี่ ฮึบ โพคาฮอนทัส มาใบสุดท้ายแล้ว ขอดีๆมั่งนะลูกสี่ใบที่ผ่านมานี่ยังไม่ได้ยังไม่ได้ตัวที่แบบ พึงพอใจเลย ปะ ใบที่ห้านะครับใบสุดท้าย ฮึบ ชึก นี่ไงลิงเจนนี่แอนด์แฟง อ่ะใครคิดจะเติมก็ <laughs> ดูคลิปนี้แล้วค่อยตัดสินใจนะครับอ่ะขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย